สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาตะลุยโจทย์ปัญหาอัลกอริทึมเรื่องของ Dynamic programming นะครับ โดยโจทย์ที่ผมยกปัญหาขึ้นมาก็จะมีการให้สมการ Recurrent Relation มาแล้วนะครับ สมการที่ให้มาก็จะเป็นสมการ pij นะครับ โดยมีตัวแปร i มีตัวแปร j นะครับ โดยจะมีการเรียก recursive สาม ครั้งนะครับ และโยนไปในฟังก์ชัน min ครับ เพื่อหาว่า recursive ที่เรียกไปตัวไหนมีค่าน้อยที่สุดนะครับ โดยตัวแรก recursive ครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็น pi ลบหนึ่งแล้วก็ j นะครับ ตามด้วยบวกด้วย สอง นะครับ recursive ตัวต่อไปก็คือ pi แล้วก็ j ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกด้วย สาม นะครับ recursive ตัวที่ สาม นะครับ ก็จะมี pi ลบหนึ่งแล้วก็ j ลบหนึ่งนะครับ บวกด้วย cij นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน c ก็จะเป็นฟังก์ชันแยกนะครับ โดยมีการโยนตัวแปร i ตัวแปร j นะครับ ไปคำนวณต่อนะครับ โดยที่โจทย์ให้มาก็คือเป็นการคูณกันระหว่าง สอง คูณ i ครับ แล้วก็ตามด้วยการบวกด้วย j นะครับ จากนั้นฟังก์ชันก็จะ return ค่ากลับมานะครับ แล้วมาบวกกับฟังก์ชัน p ตัว recursive ตัวนี้นะครับ โดยเมื่อเราเรียก recursive ถึงปัญหาย่อยถึง base case ที่สุด ก็จะมีการ return ค่ากลับมา โดยเลือกค่าที่เป็นค่าที่น้อยที่สุดนะครับ ใน สาม recursive นี้ โดย base case ของสมการ recurrence นี้นะครับ เมื่อ i เท่ากับศูนย์นะครับ จะเท่ากับ สาม คูณด้วย j นะครับ base case ต่อไปนะครับ เมื่อ j เท่ากับ ศูนย์ จะเท่ากับ สอง คูณด้วย i นะครับ โดยโจทย์นี้จะให้เขียนโปรแกรม Dynamic programming นะครับ แบบ top down นะครับ เพื่อหาคำตอบของ พี เอ็น เอ็ม นะครับ โดยการเขียนแบบ top down ครับ ก็คือการเอาปัญหาใหญ่มาซอยเป็น sub problem นะครับ จนถึง base case ครับ เพื่อ return คำตอบกลับไปหาคำตอบใหญ่นะครับ แต่ทำไมโจทย์ปัญหานี้ถึงเหมาะกับ Dynamic programming นะครับ ถ้าเราสังเกตจากสมการ recurrence นะครับ เมื่อเราวาดเป็นต้นไม้ เราจะสังเกตถึงเห็นการ overlap ของ sub problem กันนะครับ ว่าสมการนี้มีการเรียกซ้ำซ้อนกัน ซึ่งถ้าเราเขียนแบบ Dynamic เราจะมี memorization นะครับ เพื่อเก็บปัญหาที่คำนวณก่อนหน้านี้ และเมื่อเราเจอปัญหานี้อีก เราก็สามารถเอามาตอบทันที โดยไม่ต้องคำนวณแบบซ้ำซ้อนกันนะครับ ซึ่งจะลดเวลาในการคำนวณไปอย่างมากครับ ทำให้โปรแกรมมีความไว มีความเร็วขึ้นนะครับ Dynamic programming นะครับ จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือ base case ครับ ซึ่งเอาไว้หยุด recursive ของฟังก์ชันนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือ memorization ครับ หรือเรียกกันว่า memo ครับ ซึ่งจะเป็นส่วนที่จะเก็บคำตอบของ sub problem ครับส่วนส่วนที่ สาม นะครับ ก็จะเป็นสมการ recurrent relation ครับ ที่เราจะคำนวณหรือเรียก recursive ผ่านสมการนี้ครับ แล้วไปเก็บใน memorization ครับ หรือเรียกว่า memo นะครับ จากนั้นเมื่อมีการคำนวณจนถึง base case เรียบร้อยแล้ว return ค่ากลับมาแล้ว เราก็จะ return คำตอบสุดท้ายคือปัญหาใหญ่ที่สุดออกไปจากฟังก์ชันครับ ต่อไปก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมในการแก้ปัญหาจากโจทย์ปัญหาที่ผมได้นำเสนอไปตอนต้นนะครับ โดยโปรแกรมจะมีอยู่ สี่ ฟังก์ชันหลักๆ ก็คือฟังก์ชัน main ครับ แล้วก็ฟังก์ชัน p ฟังก์ชัน c แล้วก็ฟังก์ชัน min นะครับ โดยฟังก์ชัน main เริ่มต้นจะมีการรับค่า n และ m นะครับ จากนั้นจะส่งไปที่ฟังก์ชัน p นะครับ ฟังก์ชัน p ก็จะเป็นฟังก์ชันที่มีการคำนวณจากสมการ recurrent relation นะครับ โดยในฟังก์ชัน P ผมจะเขียนเป็นแบบ Dynamic แบบ Top Down นะครับ ประกอบไปด้วย Base Case นะครับ แล้วก็การคำนวณคำตอบจากฟังก์ชัน Recurrent Relation นะครับ แล้วมาเก็บใน memo ในตำแหน่งนั้นครับ จากนั้นเมื่อมีการ recursive จนถึง base case ครับ ก็จะมีการกลับมาตอบปัญหาเอ่อจากปัญหาเล็กมาตอบปัญหาใหญ่นะครับ ก็จะ recursive มาเรื่อยๆ จนสามารถ return ค่าออกไปได้ครับ ต่อไปก็เป็นฟังก์ชัน C นะครับ ก็คือฟังก์ชันตามที่โจทย์ได้ให้มาครับ คือจะรับตัวแปร i และ j นะครับ จากนั้นก็จะ return คำตอบคือ สองคูณ i บวก j นะครับ ต่อไปก็คือฟังก์ชัน min นะครับ ฟังก์ชัน min ก็คือการเรียกตัว recursive ที่มีค่าน้อยที่สุดครับ จากนั้นก็จะ return กลับไปครับ เพื่อไปเก็บในครับในใน memo ครับ เดี๋ยวผมจะรัน test case ให้ดูนะครับ โดย test case แรกก็คือ สิบ กับ ห้า ครับคำตอบออกมาจะเป็น สามสิบสาม ครับ test case ต่อไปก็คือ สอง กับ สาม ครับ ออกมาคำตอบก็จะเป็น สิบเอ็ด ครับ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับผม